ในบทเรียนต่อไปเราจะฝึกคำที่สำคัญมาก คำนั้นใช้ตลอดนะครับ อย่างเช่น ผม ฉัน คุณ เรา อะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมขออธิบายหนึ่งอย่างนะครับ คือภาษาไทยมันมีคำว่า เขา ซึ่งมันใช้ได้เวลาเรียกผู้ชายหรือผู้หญิง แต่ในภาษาอังกฤษมันคนละคำ อย่างเช่น ภาษาไทย ถ้าเป็นเขาผู้ชายนะครับ ภาษาอังกฤษจะเป็น he และเขาผู้หญิง จะเป็น she ปกติคนไทยสับสนอันนี้ตลอดนะครับ เพราะว่ามันมีเขาอย่างเดียวใช่ไหมครับ ถ้าคุณฝึกและสามารถพูดได้นี่ถูก คุณจะพูดภาษาอังกฤษดีกว่าประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คนอื่นนะครับ ต่อไปผมจะใช้คำว่าเขาตลอดนะครับ แต่ถ้าเห็นชาย แสดงว่าแสดงว่ามัน he ถ้าหญิง แสดงว่ามัน she โอเค มาฝึกกันดีกว่าครับ